ทางโอเดนย่าเนี่ยเอาใจแฟนคลับอีกเช่นกัน เรามีการเปิดตัวการ์ด part ใหม่ ที่ไม่ใช่ดราก้อนบอลครับผม นั่นก็คือในส่วนของเซนเซย่า นะฮะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะฮะ เรามาถึงที่งานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นบนนะครับ ไปดูงานที่มีจัดของโอเดงย่ากันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบรรยากาศงานเป็นยังไง ตามผมมาเลยตามมาเลยนะฮะตามมาเลยครับ ก็งานนะฮะจะมีอยู่ 2 ที่นะครับ ข้างบนจะเป็นบูธสินค้านะฮะโชว์สินค้าซื้อของต่างๆนะฮะแล้วก็ข้างล่างจะมีการจัดแข่งการ์ด VIP สำหรับเพจต่างๆ มาแข่งกันหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะตกรอบแรกหรือเปล่า เอาแล้วนี่เข้ามาถึงที่งานแล้วนะ งานใหญ่มาก มันไม่ใช่มีแค่โอเดงย่านะ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะ เก็บหมดแล้วด้วย <laughs> มาช้ามาช้า โอเดงย่าอยู่ที่ไหนครับคุณเมกะทอน
ตรงมาเลยครับ
อะถึงแล้วถึงแล้ว นี่คือบูธอ้าวไปไหนแล้ว นี่คือบูธของ SPR Food Industry นะครับผมของบริษัทโอเดนย่านะฮะ นี่จองกันเต็มเลยนะฮะ ของเยอะมาก
หมดแผงแล้ว
หมดแผงแล้วมาช้าอดหมดจริงๆนะฮะ หมดจริงๆอดเลย มาดูสินค้าของทางบริษัทก่อนนะฮะนี่
อ๋ออันนี้ก็ของ
อันนี้ของบริษัทคุณแซมนะครับผมนี่
แซม
ขนมนะครับผมเยอะมาก
อ๋อมีกระจูด้วย
นี่ดูดิของเยอะมากนะฮะของทางบริษัท SPR นะครับ เยอะจริงๆ หลายอย่างเลยนะฮะใครเคยเห็นคุ้นตานะบางทีไม่ได้มีขายในเซเว่นนะ ขายตามพวกโลตัสบิ๊กซีอย่างเงี้ยจะมีแล้วก็พวกแมคโครแมคโครใช่นี่เห็นป่ะ แล้วก็มีเนี่ยขนมเยอะมากมากหน้าหลายตาเลยดู
บางอันก็ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นเลยนะฮะอันนี้คือให้ดูก่อนนอกเหนือจากโอเดงย่านะครับ เยอะมาก ไม่เคยกินเลยนะไม่เคยเห็นเลยไอ้ที่เราเคยเห็นกันอยู่ตรงนี้นี่ฝั่งนี้เลยนะฮะการ์ดนะฮะดูคนดูเยอะมากคนดูเยอะมาก
นี่ อันนี้การ์ดตัวใหม่ที่เขาเปิดตัวใหม่
เปิดตัวใหม่ครับ นี่ดูดิโหดูดิคนเยอะมากเลยดูข้างล่างก็มี นะฮะโอ้ดูข้างในฮะ
อ๋อนี่มีซองใหญ่ด้วย
นะ มีซองใหญ่
ซองใหญ่
นี่การ์ด ขึ้นสิ นี่โอเดงย่าขนมอะไรไม่เคยกินเลยแจกฟรีป่ะเนี่ย เอ้ยน่าลองกินนะฮะนี่คืออะไรครับเนี่ยอ๋อเป็นขนมข้าวโพด แล้วแต่กล่องสวยนะ
เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะ
เหลือไม่เยอะนะฮะขายหมด
ครับ
<laughs> ไม่กล้าเล่นเลยดิไม่กล้าเล่นเลยดิหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นะฮะอันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับผมหมดแล้วฮะเรามาช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับผม เราเจอฟรีเซอร์เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับฟรีเซอร์หน่อยนะถ่ายรูปกับฟรีเซอร์หน่อย
แล้วสรุปคนท่านจะซื้อขนมไหมเนี่ย
ขนมเหรอเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวก่อนเราให้ใกล้หมดก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับฟรีเซอร์หน่อยฟรีเซอร์ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปกันได้ไหมครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปกับฟรีเซอร์หน่อยนะครับผมนี่ตรงนี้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 นะฮะ
หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม โอเค
โอเคครับผมขอบคุณนะครับผมโอ้มานี่ตัวนี้คือ เขาเรียกว่ามัสคอตของ โอเดงย่านะครับผม อาโกซัง ตัวนี้เห็นไหม สวยงามมากสวยงามมากนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อมาดูตรงนี้มาดูที่ นี่ใน โอ้สวยอะ พอเอาการ์ดใส่กรอบนะแล้วก็มีโมเดลตั้งนะ ใช้ไฟส่องหน่อยนะโคตรสวยเลย สวยจริง นะฮะ
อันนี้อะไร
การ์ดใส่กรอบแล้วก็ตั้งโมเดลสวยมาก
Secret Platinum card
แล้วอันนี้ก็พอ
นี่ไง
โมเดลตัวเนี้ยราคาตอนแรกถูกมากเลยนะแต่พอมาตั้งกับไอ้พวกอย่างเงี้ยราคาแม่งดูดีเลย
หนักขึ้นไปเลย
ราคาดูแบบดูมีราคาเลยอะ ของพวกนี้นะไม่น่าเชื่อนะฮะ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า โอโตริ โอโตรินะครับผมถ่ายเหรียญนะครับผม
ไหนเหรียญอ๋อเหรียญการพลังเหรอ
เหรียญการพลังครับผมเหรียญพลังเหรียญพลังนะฮะ
เหรียญเหล็กดราก้อนบอล
ใช่ใช่ใช่ ก็ ของก็ร่อยหรอแล้วโอเดงย่ามาจองไม่ทันแล้วล่ะหมดแล้วเขามีคิวให้นะฮะเขาจะมีคิวให้ประมาณ300กว่าคิวนะครับผมแล้วก็ในการจองแต่เราไม่ทันแล้วล่ะหมดแล้ว ก็ประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะมีร้านอื่นๆนะครับผมมีจัดบูธต่างๆ ขนมเยอะแยะหมดเลยแต่เราขึ้นมาถ่ายช้าไปหน่อย
หาที่จอดรถไม่ได้
ตอนที่จอดรถไม่ได้นะฮะก็ ไม่ค่อยทันเท่าไหร่มาไม่ค่อยทัน
วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยงาน
วันสุดท้ายแล้วด้วยใช่คนเยอะมาก คนซื้อของเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดีกว่าว่าเขี่ยการ์ด VIP เป็นยังไงนะครับผมตามไป เอาละครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่งานโอเดงย่าแฟนมีต2022นะฮะนี่ดูบรรยากาศหน้างานก่อนนะคนเยอะมากโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ดูว่าเขต DonnyXseed จะไปแข่งกับเขาจะชนะหรือว่าจะตกรอบแรก <laughs> ไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรให้เราแลกบ้างนะครับผมนี่ตรงนี้ จุดแรกของสมน้ำหน้าคุณ นะฮะอันนี้คือแลกยังไงถึงแลกได้ครับผม
อันนี้ต้องซื้อสินค้าของโอเดนย่าครบ 400 บาทนะคะ แล้วก็ได้คูปองแบบนี้มาค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
อ่าฮะ อ๋อ ครับผม
แล้วก็นำคูปองด้านเนี้ยค่ะ มาแลกที่จุดรับของรางวัลด้านนี้ถึงจะได้นี้ต่อใบหนึ่ง
อ๋อ หนึ่งใบหนึ่งครบ 400นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คือต้องไปซื้อข้างบน
ใช่ค่ะ ข้างบนก็ได้หรือว่าเป็นจุดด้านล่างก็ได้ค่ะ ซื้อออนไลน์ด้านนู้น
อ๋อโอ้โหใบใหญ่เลยนะฮะขออนุญาตขอดูได้ไหมครับผมโอ้โหนี่
ค่ะ ได้ค่ะ
ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะเนี่ย <laughs> โอเคโหสวยมากใบเบลเลอร์เลยนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วมีอะไรแจกอีกไหมหรือว่ามีแค่นี้
ค่ะ
มีตัวนี้ครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อโคโคลินี่ขนมตัวนี้ แจกคู่กันเลย
ก็คือจะมาถ่ายรูปคู่กับทาโกะซัง
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ลงเฟซแล้วก็ แชร์สาธารณะก็มารับตัวนี้ได้เลยครับมันจะได้อ่านในซองเดิมกันครับ
อ่าฮะ ครับ อ๋อ อ่าฮะโอ้โหดีเลยครับผมถ่ายรูปคู่กับตัวนี้นะฮะ เรามาทักทาย แอดมิน ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม ขอครับผมครับผม อ๋อได้ครับผมขอลายเซ็นด้วยมีขอลายเซ็นด้วยตื่นเต้นมีขอลายเซ็นด้วยโอ้ย
คนดังคนดัง
ขอลายเซ็นด้วยนะครับผมเดี๋ยว เอามีปากกาไหมครับผมเดี๋ยว
อันนี้เสร็จแล้ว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 
ขอบคุณนะ
ไป
โอ้ขอบคุณนะ
เคพอแล้ว
ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยวจบไปเลยเนี่ย
ยังครับผม
ผมก็จบแล้ว
14แพ็คทองหนึ่งก็ดีกว่า14
โอเคครับอาจจะอ่านไม่ออกกันนะครับผมขอบคุณครับผมโอ้ครับผมนี่ปากกาใครฮะ
นี่เป็นตัว
โอ้นี่แจกเพียบเลย แอดมินโจนี่โอ้โหนั่งฟังวันฟังนี้
ผมต้องใส่แมสดีกว่าใช่ไหมไอ้
2-3 ชั่วโมง ฮะ
ใส่แมส นี่ทำอะไรจะทำอะไรสัมภาษณ์เหรอ
ฮะ สัมภาษณ์เลย
เอาสัมภาษณ์เลยเหรอ
สัมภาษณ์เลย
แล้วไม่มาสัมภาษณ์ตอบคนเยอะๆวันนี้มาทำอะไรเอาตรงๆเลยนะวันนี้จริงๆอ่ะมาตามคำเรียกร้องของแฟนสมาชิกทั้งหลายแหละมาเอาเสื้อกลุ่มมาให้
สัมภาษณ์ว่าวันนี้มาทำอะไรครับ อ่า อ่าฮะอ๋อ อ๋อมาเจอโหเสื้อสวยมากเลยอ่ะ
แล้วก็มาเขาเรียกว่า มา meeting ย่อยๆเล็กๆพบปะพูดคุยแล้วก็กับเพื่อนๆในวงการ
อ่าฮะ อ่าโอ้โหเยอะมากวันนี้มากันเยอะเลย
เขาเรียกว่าเกินความคาดหมายไปเยอะ
เกิน คาดหมาย ของผมก็โอ้โหแบบเกินความคาดหมายจริงๆเจอคนไม่รู้จักเพียบเลยมาทักผมผมยังไม่รู้จักทั้งคนเลย
เช่นกันเช่นกันผมนี่ต้องถามเลยใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใครครับเนี่ยอ่าฮะโอ้โหใช่เลยอ่ะ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในวงการด้วยกัน
ใช่ใช่แต่เราจำหน้าไม่ได้
พอมาเจอเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นี่เองแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราอย่างพวกเราเนี่ยเราอยู่หน้ากล้องใช่ไหม
เยอะมาก อ่าฮะ
ก็คนจะจดจำพวกเราได้มากกว่า
ใช่ใช่
เขาก็จะมาทักเราใช่ไหมแต่อย่างคนหลายๆคนนะเราไม่เคยเห็นเขา
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผมโอ
วันนี้ก็เลยทำได้ความรู้จักกันเยอะ
้ได้แล้ววันนี้แจกไปกี่ลายเซ็นนะครับวันนี้
นับไม่ถ้วนนะเลย
โอ้โห
จริงๆ
นี่ดารายังอายเลยนะเนี่ย
ว่าแล้วก็สักหนึ่งใบ
ฮะ
ให
โอ้ข้อบคุณมากครับผมโอ้ยทำไมไม่เอาการ์ด่ทองให้ผมล่ะ
คุณอันนี้ด้วย นี
เอาอันนี้การ์ดทองให้ผมสิ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับผม
ยินดียินดี
นะครับออนไลน์
ที่ลึกที่ลึก
โอ้ผม
พี่โดนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
รอชมคลิปใหม่ๆทุกคืนวัน
รอผม เพิ่งจะพักฟื้นตัวเองอยู่เดี๋ยวกลับมาทำเต็มที่ละเพราะว่าครับสู้ๆครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำ คือวงการมีอะไรให้ทำให้เล่นอีกเยอะถ้าเกิดจับจุดดีๆมีอะไรคอนเทนต์ดีๆมากมายทุกคนพร้อมเราจริงๆทุกคนเนี่ยพร้อมดูอยู่แล้ว
เยอะครับผมเยอะ ใช่ใช่ใช่น่ารักหมดน่ารักทุกคนเลย น่ารักทุกคนเลยเอาจริงไม่ว่าจะใครน่ารักมากน่ารักทุกคนเลยผมเชื่อเลยว่าสนุก
นะฮะ แล้วนี่
โอ้โหดีเลยฮะ
ข้างในนี่เป็นไงฮะไป
เดี๋ยว
เจอใครบ้างไง
จะเจอแต่ฟรีเซอร์สาวๆเมื่อกี้อยู่ <laughs>
คุณแซม
อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผมได้แล้ว
เจอแล้วนะฮะรอเคลียร์การ์ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่รอไปตกรอบแรกให้เขาโชว์ครับโชว์ให้เขาดูว่าเราตกรอบแรก
อ๋อ เจอ แอดมินจัมโบ้แอดมินจัมโบ้แอดมินใหญ่
เขี่ยยังไงผมยังไม่รู้ต้องตวัดใช่ไหม
โน่นเลยเดี๋ยวให้ตาพยาวสอนเล่น
อะไร อะไร
เพิ่งจะแพ้มา
อะไร
ใช้กฎใหม่ผมก็แพ้เหมือนกัน
อะไรคือเขาต้องไงเขาให้ตวัดเหรอหรือไง
ใช่มีกฎใหม่มา
ฮะ
ตวัดทุกครั้งห้ามเขี่ยโต๊ะ
อ๋อคือต้องตวัดขึ้นอย่างนี้ตลอด
ห้ามโต๊ะตวัดให้ตีลังกาทุกครั้ง แล้วก็ ห้ามไปแตะการ์ดคนอื่นต้องแตะการ์ดเรา
ของตัวเอง อ๋อคือใครคว่ำก็คือรอโดนเลย
คือกฎสมัยเด็กน้อยมันใช้ไม่ได้เลย
อ๋อโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับครับผมครับครับผมเจอครับผมผมครับผมครับผมเดี๋ยวว่ากันครับผมครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับผมขอสัมภาษณ์หน่อย วันนี้มาทำอะไรบ้างวันนี้
มาขอลายเซ็นพี่เลย
อย่างเดียวเลยโอ้ อันนี้ได้แล้ว
มา ครับ
การ์ด big card นะฮะอันนี้คือต้องทำไงถึงได้นะ
การ์ด ครับ ซื้อของครบ400
อ๋อแล้วก็เอามาแลก
และได้1ใบ
โอ้โห
400ต่อ 1ใบ
ทำไมไม่เอาสัก3ใบฮะอย่าพูดเป็นเล่นไปนะพูด โอ้ย
อันนี้น้อยอันนี้น้อย
ขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย
อันนี้ยังน้อย
โอ้ย
คนเยอะอยู่ข้าง
อะฮะพูดไป โอ้ยอันนี้คือสั่งออนไลน์ฮะหรือว่า
นี่ครับหน้างานเลยครับ
หน้างานเลยนะโอ้ ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ400กับ1ใบนะ
ใช่ครับ
นี่กี่ใบคิดดูเหรอ อันนี้มาจากไหนครับวันนี้มา
ปทุมครับผมอยู่ใกล้ๆเอง
อ๋อนะฮะดีดีดีไม่ต้องเดินทางไกล
ครับ
นะครับผมโอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมเอาละฮะเราเจอช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องจาก Spirit Toy นะฮะคุณหลินนะคุณหลินจากช่อง Spirit Toy เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวว่าวันนี้มาทำอะไรกันนะครับผมเดี๋ยวลองกันรอแป๊บนึง
ไปแล้ว
ตามมา กำลังถ่ายอยู่กำลังถ่ายอยู่กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวลองดูเขาถ่ายงานอยู่
bye bye
บ๊ายบายทักให้เลยบ๊ายบาย
มาทักเขา
เดี๋ยว
อารมณ์แบบพวกถ้ำมอง
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับผม ครับผมสวัสดีครับผมจากดลนี่ Xseed ครับ
จะถ่ายรูป
สุดยอด ผมให้เลื สองอันเลย
เราเห็นอยู่ว่านายมี
นะฮะ มาแข่งกันครับผมมาแข่งใช่ครับ
มาเขียนนะ
เอา
รอบแรกแน่นอน
การตัดสินผมคือที่สุด
เอาเดี๋ยวอย่าสิเราต้องมั่นใจกันนะคะแข่งกับใครคะ
ผมคือผู้ถือ
แข่งกับเพ จของเล่นอะไรในวันวานอะไรสักอย่างเนี่ยนะไม่แน่ใจ
เอามาครับถ้าผมถูกใจผมก็แจก
นะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจเพราะเป็นกำลังใจตั้งแต่เห็นโลโก้แล้ว
นะฮะเพราะว่าถือว่าโอ้โห อันนี้
โอ้ขอบคุณมากครับผมอันนี้
ใครตอบได้แล้วต้องทำท่าให้ได้ด้วยนะ
ติดตามอยู่เหมือนกันนะคุณหลินนะฮะนี่ขอถ่ายรูปนี้ตรงนี้โอ้โหสาวต่ำเนี่ย
พร้อมแล้วเอามือจับไว้ที่หัวครับ
ทุกโซนเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ทุกโซนเลยทุกโซนเลย
ถ่ายขึ้น
ทำไมไม่ยกสูงๆหน่อย <laughs> วันนี้พี่โบไม่มาพี่โบอ่ะ
เดี๋ยวขอเป็นโซนนี้แล้วกัน
ยังไม่มาค่ะวันนี้ออกงานแยก
โซนโต๊ะโซนโต๊ะกับโซนนี้
อ๋อครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมยังไง
รวมกันโซนนี้กับโซนนี้รวมกัน
เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
เออขอบคุณครับผม
โซนนี้กับโซนนี้รอบต่อไปโอเคพร้อมแล้วเอามือจับที่หนึ่งหัวครับ
ได้ครับผม แข่งตัวแข่งกันเนี่ย
ได้ยินคำว่ายก
อ๋อผลิตทอยโอเค
ถ้าไม่ได้ยินคำว่ายกตกรอบ
เดี๋ยวได้เจอกัน
ค่ะ
พร้อมแล้ว
มาแข่งจริงกัน
หนึ่งตกรอบไปแล้วครับสอง
โอเคครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหใครครับ
เดี๋ยวเราจะได้ทำการแข่งกับคุณหลินหรือเปล่าจากช่อง Spirit Toy นะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองดูว่าถ้าเราเข้ารอบนะลึกๆนะเราอาจจะได้เจอกัน
อ๋อเขาก็ลงเหมือนกันใช่ไหม
นะครับ ลงเหมือนกันเป็นตัวแทนของช่อง Spirit Toy นะครับผมก็เราเอ็กซิ
อ๋อนั่นเรา น่าจะไม่ถึง
ฮะเฮ้ยต้องได้ดิวันนี้มาแล้วกำลังใจมาแล้ว ผู้แข่งให้กำลังใจเราแล้วไม่เป็นไร แต่ไม่รู้จะได้เจอกันป่ะนะเดี๋ยวลองดูรอดูว่าจะผ่านเข้ารอบหรือเปล่านะครับผมนะครับ
ทางโอเดนย่าเนี่ยเอาใจแฟนคลับอีกเช่นกันเรามีการเปิดตัวการ์ด part ใหม่ ที่ไม่ใช่ดราก้อนบอลครับผมนั่นก็คือในส่วนของเซนเซย่า นะฮะ
ครับผมวันนี้อยู่กับพี่ภาคกุ้งนะครับผมพี่ภาคกุ้งลงแข่งด้วยใช่ไหมนี้
ให้พักผ่อนกันเลยทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยว ช่วงต่อไปครับ
วันนี้เขาเชิญให้แข่งฮะ
อ่าฮะโอ้
เดี๋ยวเราจะมีการแข่งขัน
ครับผมคู่สุดท้ายฮะ
คู่สุดท้ายใช่ไหมฮะ
สำหรับ
ครับ
มั่นใจแค่ไหนพี่
เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่จะมาแข่งด้วย
เรื่องเขี่ยใช่ไหมฮะ
เขี่ยครับผม
ทั้งหมด
เมื่อก่อนผมคือ
10 ท่านนะครับซึ่งวันนี้
ระดับตำนานครับผม
เขี่ย
เรามีคุณพระกุ้งนะ
การ์ด
เขี่ยครับเขี่ย
ครับมานั่ง
อะไรวะ
ด้วยขอเสียง
คนละเขี่ย
อ๋อคนละเขี่ยใช่ไหมฮะเขี่ย
ปรบมือให้กับดีเจพระกุ้งของเราเลย
โอ้มาแล้วครับโอเคไม่ไป
เอาละครับเรียนเชิญหน้าเวทีนะฮะ
การ์ดเด็กๆที่เราสะสมตอนนั้นน่ะณปัจจุบันนี้มันจะมีมูลค่าสูงเหลือเกิน
โอ้โห
สุดยอดมันกลายเป็นของแบบของที่คนที่ไม่เห็นค่าจะไม่ เข้าใจ
ไม่เข้าใจพอคนที่ไม่เห็นค่าเขาจะบอกว่าอะไรอ่ะยังมีอีกหนึ่งปัญหาด้วยนะฮะถึงขั้นหนีเมียมานะฮะมางานนี้ครับผม
งานนี้เหรอ เราจะมีการแข่งขันเขี่ย
เขี่ยการ์ด
คือหลายคนผมเชื่อว่าในนี้เกินครึ่งน่าจะทันการเขี่ยการ์ดแต่น้องๆหลายๆคนที่มาตามติดตามคุณพ่อคุณแม่มาอาจจะไม่ทัน
โอ้โห
ว่าเขี่ยการ์ดมันคือกิจกรรมอะไร
ของเล่นมาเป็นเริ่มครับไปนะครับ
ผมเป็นกติกาที่ผมแถวบ้านผมไม่เล่นแบบนี้แต่ก็สนุกอีกแบบนะโอ้โหจบแล้ว
ไปแล้วจบแน่นอนทำไมไม่เขียนตรงกลางนั้น
จบแล้ว เอาจบแล้วจบแล้วจบแล้วปึ๊บนี่ ของวานด้วย
ต่อไปครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่กิตติมศักดิ์นะฮะท่านนี้นะครับเป็นเจ้าของเพจนะของเล่นยูโร
ใครครับ ของเล่นยูโรครับ
ยูโร ยูโรจอยผมซื้อบ่อยนะของเล่นยูโรเฉยเลย
ก็คือคุณปอยูโรนั่นเองของเล่นปอยูโร
พี่ปอยูโรครับเชิญเลยนี่ฮะ
ปอยูโร
ปะทะคุณ ดานี
ตอนนี้
เอาไปดี
อีกแล้ว ครับผม
คุณคือคุณปอยูโรเนี่ยเขามีเพจดังอยู่แล้ว
อีกแล้ว
ครับผม
คือของเล่นความจำ
ครับผม
คุณปอยูโรคุณตอนนี้นี่เป็นเพจอะไรครับ
ครับผม เพจ ของเล่นดราก้อนบอลครับรีวิ
เพจของเล่นดราก้อนบอล
ว
รีวิวอะฮะอ๋อรีวิวนะรีวิวนะ
รีวิวของเล่นดราก้อนบอลอ๋อคือของเล่นทุกชนิดเลยใช่ไหมที่เป็นดราก้อนบอล
ก็ส่วนมากทุกชนิดใช่ครับผม
โอเค
โอเคโอเคอ้าวจัดเลยฮะคู่นี้รู้กติกาดีอยู่แล้ว มาดูครับเจ้าของเพจ
ตบแปะมา
ตบแบบ
ไม่ตกไปเหรอ
เอาได้นะตบแบบเอาเปล่า
อ่ะเปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยนไหมล่ะ
เขาเคยตกกันมาแล้วนะฮะ
เออตกแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
เขาเคยตกกันมาแล้วนะฮะ
ตบแผลตกมาแล้วนะ
ตกผู้หญิงครับผม
ครับผม
อ๋ออุ้ย ไม่เร็วร้ายอย่างนั้นตอนนี้นะฮะบูมาเจอกับโกฮังนะ
ครับผม
ดูครับ
ใครก่อนนะชุบฟังชุบ
พร้อมแล้วฝั่งยุบครับอย่างเดียวก็ไม่ยุบชุบโอเคพี่ปอคนเริ่มก่อนนะโกฮังไปแล้วครับพลิกสวยฮะบูมาตามมาครับ
ครับ คุณตันนี่
บูมาตามมาครับ
เฮ้ยดีดีดีเฮ้ย
ไปครับ
ลีลาได้ลีลาได้เอ้ย
เอ้ยคุณตอนนี้พลิกคล่องนะ
คุณปอไปล่างคุณปอไปล่าง
คุณปอนี้ฝึกมาประมาณ2 สัปดาห์ได้นะครับผม
เฮ้ยคู่นี้เป็นงานเลย
เอาเป็นไงเลยนะ
คู่นี้เป็นงานเลย
นี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
บูมาพลิกชนะได้เลยฮะ
ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ต้องได้แล้ว
โอกาสกลับเป็นของพี่ปอครับพี่ปอเดี๋ยวโอ้โหถึงขั้นพนมมือเลยนะครับพี่
โอ้โห มี สายมูด้วย
โอ้ย
แค่เขียนการ์ดมีไหว เอาครับดูครับ
โอ้ยทำไมมันยากมันเย็นกันขนาดนี้ระดับพลังกันเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยกินครับ
อันนี้ เก่งครับชนะครับนะ
เอาละครับมาดูครับตอนนี้คุณดอนนี่แพ้ไม่ได้แล้วนะฮะแพ้คือโดนเลิกจากงานเลยนะฮะอันนี้
ครับผม
เดี๋ยวใจเย็น
ขอเกินไป
ดูการจับไพ่ของพี่ปอนะครับ
อย่างเป็นอ่ะอย่างเป็นอ่ะ
ตบนะ อย่างไปนะ
อย่างเป็นอ่ะ
นี่
เมื่อก่อนไม่เคยซื้อเล่นอย่างเดียว
เอาเลยครับ
บุกเลยบุกเลยเอ้ย เกือบไปแล้วครับ
เฮ้ยไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ครับมันต้อง
ไม่ตวัดครับ
โอ้
ไม่ตวัดนะ
กรรมการเราสุดยอดนะอันนี้อบรมจากฟีฟ่า3 เดือนเต็มนะฮะ
โอ้โห
ผมไม่เกี่ยวเลยองค์กรอะไรไม่รู้ผมพูดไปก่อน ดูครับเอายังไงฮะโอ้โห
ไปครับไปครับ
ยังไงยังไงจะตัดเหรอตัดเหรอตัดไม่ตัด
ปัดตะวันเอ้ยอันนี้เมื่อกี้นี่คือกะฟุกนะฮะถ้าฟุกนี่คือคุณเก่งเลยนะฮะบอกตรง
ครับผม โอ้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ต่อไปคุณนี่เป็นลาดิสนะตอนนี้
ลืมไปแล้ว
กินได้กินได้กินได้ลาดิสลาดิส
ลาดิสลาดิส
โอ้
ไม่ได้ครับลาดิสลาดิสทิ้งใหม่นะลาดิส
ครับไม่ได้ครับ
เป็นพี่ปอใช่ไหมครับ
อาจจะตาใครพี่ปอนะ
ถือว่าฟาวล์นะครับตรงนี้
โอ้โห
อ่า
อันนี้เรียกว่าดีภาพนะฮะ
โอ้โหพูดตรงเลยตอนนี้ผมดูภาพนี่แบบว่า
ลาดิสเอาแล้วโอกาสกลับมาเป็นของพี่ปอแล้ว
อันนี้
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ไป
พลาดแล้ว
ไป
ไป และ รอบนี้นะครับคุณปอ
คุณปอยูโรชนะไป
2-1ครับผม
หมายเลข17กินลาดิสเข้าไปนะฮะ
ไม่รู้จะไปได้เป็นอะไรนะครับดูเขียนดิ
นะ
ชนะทั้งในคลิปทั้งในเรื่องจริง
ใน รอบนี้โอ้โห
คุณโอเนก้าเหรอ
ตลอดเลยแพ้ทางแพ้ทาง
โอเนก้า
เขาเรียกตามมาซ้ำ
คุณอะไรฮะ Big Head นะฮะ
ไปฝึกกันหน่อยนะโดน
อ๋อ
ได้ครับพี่
รายการหน้า เจอกันหน่อย
Big Head ครับ
ได้ครับพี่เจอกัน
นี่คือชื่ออะไรฮะ
Small Head ฮะ
ก่อน ครับผม
เอา
หลิน Spirit Channel ค่ะ
ลิสปิริต Channel
อ๋อคุณหลิน คุณหลินแต่นี่คือพี่ออนัญญา
ครับผม
ชื่ออะไรนะ
พี่เอ
พี่เอสบิ๊กเอสหัวโต
พี่เอหัวโต
ครับผม
คุณหลินเล่นเขียนตอนเด็กเล่นด้วยเหรอ
อันนี้มาสานฝันแทนพี่ชายที่ว่าไม่ได้มาค่ะ
อ๋อ
โอ้ นี่มันเป็นเรื่องระดับชาติกันเลยนะ
อันนี้ดราม่าหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เรื่องแบบว่ามาไม่ได้เฉย
พี่ชายไม่อยู่แล้วค่ะ
โอ้
วันนี้คือไปต่างจังหวัด
โอ้โห
มันจะบิดทำไม จะบิดเพื่อ จะร้องไห้นะน้ำตาผมจะไหลนะเมื่อกี้
ขอยาวๆนะยาวๆ
ไม่ชอบตั้งด้วย
ยาวๆ
ถามว่าเกี่ยวไปไหมก็เข้าข่ายแล้วทีนะ
ยิงบ้าเจอกับซีตั้งสองนะฮะ โอ้ยมีโอกาสกินเลยกิน
กินเลยกินเลย เกือบผ่านมาให้พี่ชายได้แล้วคุณบิ๊กเฮดครับคุณบิ๊กเฮดโอกาสของคุณมาแล้วครับ
ตีตลบตีตลบ
บอกเลยว่ายาวจริงครับ
มีไหวมีไหว
ฟลุ๊กไม่ได้ครับโอกาสของคุณไปแล้วครับตรงไหนก็ได้ฮะสานฝันให้พี่ชายให้ได้ฮะ
ตะวัด
เฮ้ย
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับคุณเล่นนำไปก่อน1-0ครับผม ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าผมคือปีศาจนะครับอีกฝ่ายหนึ่ง เขาขู่ไปอย่างนี้จะบอกว่าไงฮะ
ผมเป็นกรรมการผู้ปราบปีศาจ
อ๋อ เราเป็นผู้ปราบปีศาจนะฮะ
มาให้ดู
เงาอย่าบังฮะเงาอย่าบัง แสง มุมกล้องเห็นไหมครับผมไม่เห็นใช่ไหมผม
โอ้ ไปครับไปครับ
ผมเป็นสายเขี่ยอีเวนต์ครับผม
พลิกไหมพลิกไหม
ลูกแพ้นะลูกแพ้
เฮ้ยเอาครับเอาครับ
มุมนี้ยากนะฮะ
มุมนี้ยากฮะ
คือมุมนี้ใบเราอยู่ข้างล่างคู่ต่อสู้อยู่ข้างบนเราจะเขี่ยให้มันตวัดอ้อมจากข้างล่างมากินข้างบนเนี่ยมันยากมาก
ใช่ ดูเสียงดูเสียง
แต่ว่ามีเทคนิคฮะ
ครับเทคนิคคือ
เทคนิคก็คือว่าให้เรานั้นไปเรียนปวชก่อนนะฮะแล้วพอสอบปุ๊บก็เรียนเทคนิคครับผม
แล้วก็ไปตอบว่า
เอาด้วย
ใจตก ใจหล่นเหมือนกันแหละเมื่อกี้
ใช้รถเนี่ย
ไปครับปีเตอร์ไม่ยอมนะ
ถ้าเป็นแถวบ้านผมนะมันจะเรียกว่าไถนา อย่างเงี้ยกินได้เลย
แต่กฎกติกาที่นี่
ตกไม่ได้ไง
ในเมืองไงที่นี่คือในเมือง
ไม่งั้นผม ไม่งั้นผมไถนาแล้ว
เฮ้ย
ได้
เห็นไหมสุดยอดอ่ะโอ้โห
ลงภาพช้าขึ้นต้องจอแล้วครับ
เอาขึ้น
กล้องซูม
สูงเลยสูงเลย
นี่เขาเรียกว่าแบบว่าคือจังหวะถ้าเป็นฟุตบอลก็คือกินลูกโทษแล้วจ่อแล้ว
จ่อเลยจ่อเลย
พลังมือต้องประมาณ 35% ขึ้นไปหมุน2ทีรอบแล้วลงปุ๊บกินพอดี อะไรนะฮะ
ทฤษฎีเยอะ
ดู
ไปครับไปครับ
นี่
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขัน
ยากฮะเดี๋ยวต้องลงการ์ดอีกนะฮะ
เอาละครับผมเรียบร้อยนะฮะกับการแข่งการ์ดในวันนี้นะ
เดี๋ยวไม่แน่ครับพรุ่งนี้เราจะเห็นในเพจกันนะฮะ
ตกรอบแรกแล้วเจอพี่ปออีกแล้วนะ
ปล่อยด่วนๆนะครับ
ร้อนร้อนร้อน
โดน ตั้งแต่ในคลิปยันนอกคลิปเลยนะฮะผมก็วันนี้ได้กล่อง surprise box
ปล่อยด่วนๆนะฮะซุปเปอร์แรนะฮะเหรียญโอเรนเนี่ย
แล้วก็
ฮะโอร้อนมาก
เหรียญโอเดงย่าโอ้โหเหรียญทองด้วย
เราจะเห็นนะฮะ
โอเค
นะอย่างน้อยก็ยังดีได้เหรียญกลับบ้านนะสุดยอดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปแกะทำรีวิวดูว่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพที่ระลึกกิน
ข้างในคืออะไรนะครับผม เราดูเอาละผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับผมฝากช่อง DonnyXseed ด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าอยากให้ไปไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกันทุกที่เลยนะฮะขอให้คอมเมนต์มาบอกนะครับผมก็อย่าลืมครับฝากด้วยช่อง DonnyXseed ครับผมเอาละครับบ๊ายบาย